นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะสมเยพุทโธภะคะวาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถาปิณฑิกัสสะอาลาเมตีติ อนุสนธิพระวินัยเทศนามีปุพพาปละสืบเนื่องเป็นลำดับมา <coughs> บัดนี้จากวิสัชนาในมัญจะสิกขาบทที่ห้าแห่งรัตนวรรค ปาจิตติยกัน พอเป็นเครื่องประดับปัญญาบารมีของพุทธมามกะชนผู้สนใจในสุตตะคือการสดับตับฟัง อันเป็นที่ตั้งแห่งปัญญาคือความรอบรู้สิ่งที่ควรรู้ซึ่งจักเป็นคู่ประจำอยู่กับตนเสมอไปโดยสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามในพระบาลีแห่งสิกขาบท โดยมีอธิพจน์คำเบื้องต้นว่าเตนะสมเยพุทโธภควา ความว่าสมัยเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถาปิณฑิกะข้าบดีเขตพระนครสาวัตถี อายสมาอุปนันโทครั้นนั้นท่านพระอุปนนท์ศากยบุตร จำวัดอยู่บนเตียงสูงอยู่มาเวลาวันหนึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุจำนวนมาก เสด็จจาริกประพาสตามเสนาสนะ ผ่านเข้าไปทางที่อยู่ของท่านพระอุปนนท์ พอดีกับเวลานั้นท่านพระอุปนนท์แลเห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กำลังเสด็จพระพุทธดำเนินมาแต่ไกล จึงลงจากเตียงนอนไปต้อนรับเสด็จพร้อมกับกราบทูลพระพุทธองค์ว่า ขออัญเชิญเสด็จ พระชินวรทอดพระเนตรที่นอนของข้าพุทธเจ้าพระเจ้าข้า อัตโขภควาตโตวะ ปฏินิวัติตวาครั้นนั้นแลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จพระพุทธดำเนินนิวัตจากสถานที่แห่งนั้นแล้วจึงมีพระพุทธฎีกาตรัสกับหมู่ภิกษุว่าอายะ อาอาสยโตภิกเว โมฆะปุริโสเวทิตัพโพ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอพึงรู้จักโมฆะบุรุษเพราะที่อยู่อาศัย ครั้นพระองค์ทรงติโทษท่านพระอุปนนท์ชนี้แล้วจึงตรัสสำแดงโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยาก ความเป็นคนมากมากความเป็นคนไม่สันโดษความคุกคลีความเกียจคร้าน ทรงตรัสยกย่องสรรเสริญคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายบำรุงง่าย ความมักน้อยความเป็นคนสันโดษความกำจัดขัดเกลา การมีอาการที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสมการปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย แล้วทรงแสดงธรรมีกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้นที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่หมู่ภิกษุพุทธบริษัท พางมีพระพุทธฎีกาตรัสสืบต่อไปว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลณบัดนี้ตถาคตจากบัญญัติสิกขาบท กำหนดเป็นพุทธอาณาสำหรับภิกษุสงฆ์ทั่ว สังฆมณฑลจากได้ประพฤติปฏิบัติ สืบต่อไป โดยอาศัยอำนาจประโยชน์สิบประการกล่าวคือเพื่อความขานรับวดีแห่งสงฆ์ เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยากเพื่ออยู่สำราญแห่งผู้สุผู้มีศีลเป็นที่รัก เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบันเพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดในอนาคต เพื่อความเลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใสเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของผู้ที่เลื่อมใสแล้วเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัจธรรม เพื่ออนุเคราะห์พระวินัยดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นับแต่วาระบัดนี้เป็นต้นไปพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงในแหล่งสังฆสันนิบาตประกาศชี้แจงแก่สงฆ์ให้ทราบทั่วกันอย่างนี้ว่าดังนี้นวังปณะภิกขุนามันจะวาปีทังวากาลยะมาเนนะ อัตถังคุละปาทกัง กาเลกาเลตัพพัง สุ สุขตังลุเนลุคุเนเลนะ ตังอติกะกามยโต เฉทะธนกังปาจิตติยัง แปลความว่าหนึ่งภิกษุผู้ให้ทำเตียงก็ดีตังก็ดีใหม่ พึงทำให้มีสี่นิ้ว พึงทำให้เท้าพึงทำให้มีเท้าเตียงสี่นิ้ว ด้วยนิ้วพระสุคต เว้นไว้แต่แม่แค่เบื้องต่ำเธอทำให้ล่วงประมาณนั้นไปเป็นปาจิตตีให้ตัดเสียดังนี้ สิกขาบทพุทธบัญญัตินี้สิกขากามชนผู้ทรงปรีชา พึงทราบอรรถาธิบายโดยสังเขปดังต่อไปนี้ คำว่าเตียงนั้นหมายถึงเตียงที่ช่างทำยาวพอนอนได้ส่วนตั่งเป็นของที่ทำสั้นไม่พอจะนอน ใช้เป็นที่นั่งเท่านั้น และแต่ละอย่างมีสี่ชนิด คือเตียงและตั่งชนิดมีแม่แคร่สอดเข้าในขาเรียกว่ามสาลกะ ชนิดที่มีแม่มีแต่แคร่ต่อเนื่องเป็นอันเดียวกับขาเรียกว่าพุทธิกาพัทธะ ชนิดที่มีขา มีลักษณะดังก้ามปูเรียกว่ากุลิกุลิละปาทกะ ชนิดที่มีขาจดแม่แคร่เรียกว่าอาหัตถกะปาทกะ ก็เตียงและตังทั้งกล่าวแล้วนี้เมื่อภิกษุจะประสงค์ จะสร้างขึ้นใหม่ทำเองก็ดีใช้ผู้อื่นทำก็ดี ต้องทำให้ได้ขนาดตามพระบรมพุทธานุญาต โดยยึดถือนิ้วพระสุคตคือประมาณ แปดนิ้วพระสุคต กำหนดตามมาตรตาวัดของช่างไม้มีประมาณนับได้สิบนิ้วกับสามกระเบียด แต่มีส่วนที่ได้รับการยกเว้นกล่าวคือแม่แค่เบื้องต่ำไม่นับเข้าในปริมาณที่กำหนดมานี้ หากภิกษุทำเองหรือวานผู้อื่นให้ช่วยทำเตียงและตั่งจนเกินประมาณเป็นอาบัติปาจิตตีต้องตัดเท้าเตียงเท้าตั่งซึ่งเกินประมาณนั้นเสียก่อน จึงแสดงอาบัติตก ปาจิตตีชนิดนี้เรียกว่าเฉตนกะปาจิตตี อันหนึ่งเตียงและตั่งภิกษุทำค้างไว้แล้วลงมือทำต่อให้สำเร็จจนใช้การได้ก็ดีตนทำค้างไว้ให้ผู้อื่น ทำต่อจนสำเร็จก็ดี ผู้อื่นทำค้างไว้ตนทำต่อจนสำเร็จก็ดี ผู้อื่นทำค้างไว้ภิกษุวานผู้อื่นให้ช่วยทำต่อจนสำเร็จก็ดีต้องอาบัติปาจิตตี ทำเองหรือวานผู้อื่นให้ทำเพื่อใช้เป็นประโยชน์อย่างอื่น หรือได้เตียงและตั่งที่ผู้อื่นทำไว้มาใช้สอยต้องอาบัติทุกกฎ แต่เมื่อจะกำหนดตามอนาปฏิวาระโดยเฉพาะมี กล่าวเจาะจงบ่งไว้ชัดว่าภิกษุผู้ที่ทำเตียงหรือตั่งได้ประมาณ ย่อนกว่าประมาณได้เตียงและตั่งที่ผู้อื่นทำเกินประมาณ ไว้แล้วมาตัดเสียก่อนใช้สอยภิกษุวิกลจริตภิกษุอภิกัมมิกะไม่ต้องอาบัติตามสิกขาบทนี้ด้วยประการฉะนี้ ลำดับตอนนี้ไปจะวิสัชนาแก้ไขในตูโลนัตถกะกถา สิกขาบทที่หกสืบอนุสนธิวินัยเทศนาดำเนินความตามนิทานวจนะพระบาลีซึ่งมีใจความว่าสมัยเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถาปิณฑิกะคาบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้นนั้นภิกษุฉัพพคีได้ทำเตียงบ้างตั่งบ้างเป็นของหุ้มนุ่น พวกชาวบ้านพากันมาเที่ยวชมวิหารได้ทอดทัศนาการเห็นแล้วพากันโพลธนาติเตียนแพร่ข่าวว่า กระทังหินามะสมนาฉไนพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตร จึงได้ให้ทำเตียงตั่งหุ้มนุ่น เหมือนพวกคฤหัสถ์ชนคนผู้บริโภคกามเหล้า หมู่ภิกษุได้ยินพวกชาวบ้านโพลธนาติเตียนอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษต่างก็ตำหนิโทษเช่นนั้นเหมือนกัน แล้วกราบทูลสมเด็จพระ สรรเพชญศาสดาพระพุทธองค์ทรงสอบถามภิกษุฉัพพคีว่า สัจจังกิละตุเมหะ ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมีข่าวว่า พวกเธอทำเตียง บ้างตั่งบ้างเป็นของหุ้มนุ่นจริงหรือ เมื่อพวกเธอทูลรับสารภาพว่าจริงพระพุทธเจ้าข้าจึงมีพระพุทธฎีกาตำหนิว่าดูก่อนโมฆะบุรุษ ไฉนพวกเธอจึงได้ทำเตียงบ้างตั่งบ้างเป็นของหุ้มนุ่นเล่า การกระทำของพวกเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของหมู่ชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อพิโยภาพของหมู่ชนที่เลื่อมใสแล้ว ครั้นทรงตำหนิโดยในเป็นต้นฉะนี้แล้วมีรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงในที่สังฆสันนิบาต ประกาศชี้แจงให้สงฆ์ทราบทั่วกันโดยวจนะประพันธ์เป็นภาคภาษามคธอย่างนี้ว่าดังนี้ โยปนะภิกขุมันจังวาปีทังวาตุโลนะทะทัง กาลาเปยะอุทธา ละนะกังปาจิตติยัง แปลความว่าอันหนึ่งภิกษุใดให้ทำเตียงก็ดีตั่งก็ดีเป็นของหุ้มนุ่นเป็นปาจิตตี ที่ให้รื้อเสียดังนี้ พึงทราบอธิบายตามแนวแห่งสิกขาบทดังนี้ <coughs> คำว่าเตียงนั้นเป็นของที่ช่างทำยาวพอนอนได้ส่วนตั่งเป็นของที่ทำสั้นไม่เพียงพอแก่ที่จะนอน ใช้สำหรับนั่งเท่านั้นเตียงและตั่งในบาลีแจกประเภทไว้อย่างละสี่ชนิด ชนิดที่มีแม่แคร่สอดเข้าไปในขาชนิดที่มีแม่แคร่ ต่อเนื่องเป็นอันเดียวกันกับขา ชนิดมีขาดังก้ามปูชนิดมีขาจดแม่แคร่ ก็เตียงและตั่งทั้งสี่ชนิดนี้สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาทรงห้ามมิให้หุ้มนุ่น คือจะให้นุ่นเกิดจากต้นก็ดี เกิดจากเถาวัลย์ก็ดีเกิดจากหญ้าเราก็ดีภิกษุทำเองหรือวานผู้อื่น ให้ทำเตียงตั่งหุ้มนุ่นเป็นทุกกฎในประโยคที่ทำได้มาพึงรื้อเสียก่อนจึงแสดงอาบัติปาจิตตีได้ อันหนึ่งเตียงตั่งตนทำค้างไว้แล้วทำต่อจนสำเร็จก็ดี ตนทำค้างไว้แล้วใช้คนอื่นทำต่อจนสำเร็จก็ดี คนอื่นทำค้างไว้ตนทำต่อจนสำเร็จก็ดี คนอื่นทำค้างไว้ตนใช้คนอื่นทำต่อจนสำเร็จก็ดีต้องอาบัติปาจิตตี ทำเองก็ดีให้ผู้อื่นทำก็ดีเพื่อใช้เป็นประโยชน์อย่างอื่น หรือได้เตียงตั่งที่ผู้อื่นทำมาไว้มาใช้สอยต้องอาบัติทุกกฎ เมื่อกล่าวถึงอนาปัตติวาระแห่งสิกขาบทนี้แสดงเหตุที่ไม่ต้องอาบัติไว้หลายใน <coughs> คือภิกษุใช้ ให้ทำสายรัดเข่าให้ทำสายประคตเอวใช้ทำสายโยกบาทใช้ทำถุงบาตร ใช้ทำผ้ากองน้ำทำหมอนได้เตียงตั่งที่ผู้อื่นมา ทำไว้แล้วทำลายเสียก่อนใช้สอย ภิกษุวิกลจริตภิกษุวิกลจริตภิกษุก่อให้เกิดพระบัญญัติที่เรียกว่าอาทิกัมมิกะรวมเก้าประเภทนี้ไม่ต้องอาบัติ สิ้นข้อความในสิกขาบทที่หกแต่เพียงเท่านี้ ลำดับต่อแต่นี้จะวิสัชนาแก้ไขในนิสีธนะสิกขาบทที่เจ็ด สืบอนุสนธิพระวินัยเทศนามีใจความตามวาระพระบาลีอธิพจน์ว่า เตนะสมเยพุทโธภควา สมัยเมื่อสมเด็จพระพุทธภควันตมุนี เสด็จประทับอยู่ที่พระเชตวันอารามของอนาถปิณฑิกะคาบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้นนั้นเป็นคราวที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตผ้านิสีธนะแก่หมู่ภิกษุ ฝ่ายภิกษุฉัพพคีรู้ว่าทรงอนุญาตผ้านิสีธนะ จึงใช้สอยไม่มีขอบเขตจำกัดห้อยลงข้างหน้าข้างหลังของเตียงและตั่ง บรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษเมื่อได้เห็นกิริยาการดังกล่าว ต่างพากันกล่าวตำหนิโทษและพากันกราบทูลแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ทรงสอบถามภิกษุฉัพพคีว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกเธอใช้ผ้านิสีธนะไม่มีประมาณจริงหรือ เมื่อพวกเธอกราบทูลรับทราบว่าจริงพระเจ้าข้า จึงมีพระพุทธฎีกาติเตียนโดยอเนกประการเพื่อทรงบริหารคณะสงฆ์ให้อยู่ในระดับคุณงามความดีเสมอกัน จึงมีพระพุทธฎีกาให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นสู่อุเทศพระปาติโมกข์เป็นพุทธอาณาว่าดังนี้ นิสีธนะปนะภิกขุนากาลยะมาเนนะปมานิกังกาเลทัปปัง ตัต ตีทังปมานังทีฆโสเทววิทัตถิโย ตังอติกะกามยโตเชทนะกังปาจิตติยัง มีใจความว่าหนึ่งภิกษุผู้ให้ทำผ้านิสีธนะ พึงให้ทำให้ได้ประมาณ นี่ประมาณในคำนั้นโดยยาวสองคืบโดยกว้างคืบครึ่งด้วยคืบพระสุคต เธอทำให้ล่วงประมาณนั้นไปเป็นปาจิตตีให้ตัดเสียดังนี้ ก็สิกขาบทนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยประการฉนี้ ก็แต่ว่าประมาณแห่งผ้านิสีธนะที่ทรงอนุญาตนั้นเหมาะสมแก่ภิกษุบางรูปไม่เหมาะสมกับ ไม่เหมาะสมไม่พอดีแก่ภิกษุบางรูปเมื่อเป็นเช่นนี้จึงจำเป็นต้องมีผ้าอนุบัญญัติเพิ่มเติม ประมาณผ้าอีกครั้ง ดังเรื่องเล่าที่เขาความตามนิทานวจนะพระบาลีว่าท่านพระอุทายีเป็น พระผู้ที่มีรูปร่างใหญ่ ท่านปูผ้านิสีธนะตรงพระพักตร์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ต้องดึงออกโดยรอบด้านจึงนั่งได้ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถามท่านว่าเพราะเหตุไรเธอปูผ้า นิสีธนะแล้วจึงต้องดึงออกโดยรอบด้านอุปมาเหมือนช่างหนังเล่า ท่านกราบทูลว่าจริงดังพระดำรัสพระพุทธเจ้าข้าเพราะพระองค์ทรงอนุญาตผ้านิสีธนะแก่หมู่ภิกษุก็มีขนาดเล็กนักพระเจ้าข้า อัตโขภควาลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดแสดง ธรรมมีกถาในเหตุเพราะเป็นมูลเข้าแลกอุบัตินั้นแล้วมีพระ บรมพุทธานุญาตว่าอนุชานามิภิกเว นิสีธนัสสะทสาวิทัตติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราตถาคตอนุญาตให้เพิ่มชาย ผ้านิสีธนะอีกหนึ่งคืบ ฉะนั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงในที่ชุมนุมสงฆ์ ทุกวันอุโบสถว่าดังนี้นิสีธนะปนะภิกขุนากาลยะมาเนนะปมานิกังกาเลตัพพัง ตะลีทังปมานังทีฆโสเทวะ วิทัตถิโยสุขตะ วิทัตถิยาติริยัง ทิยัตทัง ทัสสาวิทัตถิ ตังอติกะกามยโตเชทนกังปาจิตติยัง แปลความว่าหนึ่งภิกษุให้ทำผ้านิสีธนะ พึงให้ทำให้ได้ประมาณนี่ประมาณในคำนั้นโดยยาวสองคืบโดยความคืบครึ่งชายคืบครึ่งด้วยคืบพระสุคต เธอทำให้ล่วงประมาณนั้นไปเป็นปาจิตตีให้ตัดเสียดังนี้ สิกขาบทนี้กามชน พึงทราบอธิบายโดยสังเขปต่อไปนี้ ผ้านิสีธนะนั้นหมายความถึงผ้าสำหรับปูลาดนั่ง มีชามีผ้าเป็นผ้ามีชาย สมเด็จพระบรมศาสดาทรงอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายเป็นบริขารพิเศษ ภิกษุทำเองก็ดีให้ผู้อื่นทำก็ดีต้องทำให้ได้ขนาดแห่งผ้าที่สมณะสุควรใช้ ตามในแห่งสิกขาบท สมเด็จพระสุคตบรมศาสดาทรงกำหนดไว้ว่าด้านยาวสองคืบด้านกว้างคืบครึ่ง กับชายอีกคืบคืบหนึ่ง เมื่อกล่าวโดยมาตราวัดของช่างไม้มีปริมาณเปรียบเทียบได้ดังนี้ ด้านยาว หนึ่งศอกแปดนิ้วกับหนึ่งกระเบียดด้านกว้างหนึ่งศอกสามอนุกระเบียดชายหนึ่งชายคืบสี่นิ้วกับสองอนุกระเบียดหากภิกษุทำเองหรือใช้ผู้อื่นทำภาพปูลาดนั่งเกินประมาณดังกล่าว เป็นประโยคที่ทำ ในประโยคที่ทำเป็นทุกกฎ ได้มาพึงตัดเสียก่อนแล้วจึงแสดงอาบัติปาจิตตี ในบทอนาปัตติวาระท่านแสดงอาการและบุคคลที่ไม่ต้องอาบัติ เพราะสิกขานี้คือภิกษุทำได้ประมาณพอดีทำหย่อนกว่าประมาณ ผ้าปูนั่งที่คนอื่นทำไว้เกินประมาณภิกษุได้มาตัดเสียก่อนใช้สอย ทำเป็นผ้าขึงเพดานผ้าปูพื้นผ้าม่านเปลือกฟูกหรือปลอกหมอน ภิกษุผู้วิกลจริตภิกษุอาทิกัมมิกะรวมหกประเภท ไม่ต้องอาบัติตามในแห่งสิกขาบทพระพุทธอาณามีในดังรับประทานวิสัชนามาด้วยประการฉนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หัน